ดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ 29 ธันวาคม 2568 เช่นเคยครับผมก็จะเป็นการให้แนวทางของวันที่ 29 ธันวาคม 2568 แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่าน โชคดี <coughs> ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของเมื่อวานครับวันที่28 ธันวาคม 2568 แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็ มาดูกันเลยครับว่า ผลเมื่อวานเป็นอย่างไรนะ7หน่อยนั้นประกอบไปด้วยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ฮานอยสามัคคีและฮานอยพัฒนานะครับ7หน่อย ผมวางรูดไว้3 5 9มาดูครับ3มาที่2 3เฉพาะกิจ3มา1ครั้ง5ครับ5มาที่5 6เฉพาะกิจบน95พิเศษล่าง05ปกติบน นะครับ มา3ครั้งครับ9ครับ9มาที่94พิเศษบน95พิเศษล่าง90พัฒนา ล่างครับมา3ครั้ง1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7นะครับ สายรูดก็นะครับ เข้าไปทั้งหมด7ครั้งนะครับใน7หน่อยนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับสายรูดนี้นะครับ ไม่ปรากฏว่าหลุดพร้อมกันเลยนะครับ3ตัวนะครับไม่เคยปรากฏว่าหลุดพร้อมกัน3ตัวนะครับก็เดินทางมาเป็นเวลา 1,114 วันแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับผม FC ท่านใหม่ที่เพิ่งมาเห็นนะครับผม ให้ยึดไปที่สายรูดเข้าไว้นะครับผมนะครับนี่ครับ นะครับ เมื่อตัวรูดเข้าไป7ครั้ง คู่เจาะเป็นอย่างไรบ้างครับมาดูครับ คู่เจาะนี้เข้าไปที่5 6เฉพาะกิจบนนะครับคู่เดียวนะครับผม นะครับ สถิติก็นะครับผม อีก2วันนะครับ ก็จะนะครับผม จะครบ365วันนะครับ ใน 363 วันนี้นะครับผม363 วันนี้ หลุดเพียง 3 วันนะครับผม แสดงว่าเข้าไปแล้วนะครับผม360 วันนะครับผมนะครับนี่คือสถิติของ7หน่อย ก็ดีใจ FC พี่น้องด้วยครับผมนะครับสำหรับแนวทางของ7หน่อยเนาะ ทีนี้เรามาดูส่วนของแนวทาง3หน่อย3หน่อยนี้นะครับผมประกอบไปด้วยฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับผมนะครับไม่ใช่ครับฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะครับผม3หน่อย มาดูครับผม วางรูดไว้6 7 8 6ไม่มานะครับเมื่อวาน6ไม่มา7ครับ7มาที่71นะครับผม71 VIP ล่างครับ1ครั้ง8ครับ8มาที่80 VIP บน1ครั้งครับ ตัวรูดก็เข้าไป2ครั้งนะครับผมใน3หน่อย นะครับ ส่วนคู่เจาะเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับ ไม่เข้านะครับผมนะครับ ก็จะเป็นนะครับผม นะครับหลุดแล้ว9วันนะครับนี่ครับ สถิติ ส่วนชุดวินนะครับสูตร1สูตร2ลงให้ชมเป็นวันที่3นะ3วันนะครับ3วัน สูตร1เข้าไปที่นะครับผมสูตร1เข้าไปที่ นะครับ71 VIP ครับ นะครับ สูตร2ครับเข้าไปที่80 VIP บนนะครับ แล้วก็71 VIP ล่างนะครับ เข้า 80 V 71V นะครับ จะทำสตินะครับมาให้ชมสักเดือนหนึ่งนะก่อนจะนำมาใช้งานนะพี่น้อง ก็นะครับแนวทางก็นะครับก็ยังคงเดินดีอยู่นะครับนะครับ สลับ3หน่อยก็เข้า2ตัวรูดนะคู่เจาะหลุดนะครับผมก็สถิติตรงนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูส่วนของแนวทางของวันที่29ครับพี่น้อง นะครับ สามารถนำไปเปรียบเทียบนะครับกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นได้เลยนะพี่น้องนะ ครับซึ่งแนวทางของเราสถิติเรามีไว้ให้ชมทุกครั้งนะครับสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเห็นนะครับก็อย่าลืมครับผมว่า นะครับ สายรูดนั้นนะครับผมจะเป็นตัวช่วยพี่น้องเป็นอย่างดีนะ ส่วนคู่เจาะคู่เน้นนั้นต้องทำการบ้านและทำสถิตินะครับผมทำสถิติ นะครับก่อนนำไปใช้งานใดๆนะครับ เอาละมาดูแนวทางของวันที่28 29ครับผม แนวทางวันที่29 วันที่29นะครับนะ7หน่อยครับ7หน่อยนี้วางรูดไว้ที่356ก็เดินทางมาวันนี้ก็จะเป็นวันที่115นะครับ1115มาดูคู่เจาะครับ02 03 05 06 23 25 26 34 35 36 46 56ครับนะครับ อย่าลืมว่า7หน่อยนี้ผมลงให้พี่น้องชมเป็นเวลา3ปีนะพี่น้อง นะครับสถิตินั้นดีเยี่ยมเลยนะครับผมดีเยี่ยมเลยนะครับ เป็นสถิติเป็นสูตรเดินระยะยาวๆนะครับ เน้นไปที่5กับ6เน้นไปที่53 36 23 25เน้นให้4คู่ครับวันนี้นะ ผมจะเน้นให้ตามสูตรเท่านั้นนะพี่น้องนะครับ เพราะนั้นผม ทำให้พี่น้องชมเป็นแนวทางตามสูตรนะ มาดูส่วนของ3หน่อยครับ3หน่อยนี้ก็ประกอบไปด้วยพิเศษปกติ VP นะครับผม เช่นเดียวกันครับ3หน่อยก็ให้มองไปที่ตัวรูดนะครับตัวรูดก็นะครับ วางไว้นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่68นะใส่รูดหลุดแค่1วันนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้ว66วันเลยนะครับผม ให้เน้นไปที่ตัวรูดนะครับผม3หน่อยนี้วางรูดไว้901ครับผม นะครับ 901 68 วัน คู่เจาะก็มี 80 81 90 91 01 02 12 85 25 89 ครับผมนี่คือ3หน่อยนะครับพี่น้อง เน้นไปที่นะครับสายรูดเน้นไปที่0กับ1นะครับ คู่เจาะเน้นไปที่นะครับ90 80 02 25 เน้นให้4คู่เช่นเดียวกันครับ มาดูนะครับผมวินสูตร1สูตร2ครับ ผมลงเป็นสถิติให้นะครับผม จะเช็ค1เดือนนะครับผมเช็ค1เดือน นะครับแต่เท่าที่ลงให้3วันนี้สูตร2จะเดินดีมากกว่าสูตร1นะ แต่ก็ยังไม่แน่เพราะเราจะใช้สถิติ30วันนะครับ วินสูตร1ได้501 5นะครับผม823วินสูตร2ได้905 109ทั้งหมดนี่จะได้นะครับสูตรละ15คู่เจาะนะครับ เรามาดูว่า2สูตรนี้ชนไปที่ไหนครับชนไปที่1กับ0นะ ชนไปที่1กับ0นะครับ ชนไปที่1กับ0อ่ะเป็น8นะครับตรงนี้ขออภัย ชนไปที่018นะครับ0 1 0 1 8นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่4นะครับวางให้นะครับ4วัน นะครับ ครบเดือนเมื่อไหร่ก็จะมาดูว่านะครับสูตรไหนเข้าดีแล้วผมก็จะใช้ตัวเด่นนะครับตัวเด่นมาตัดนะพี่น้อง สำหรับ3หน่อยนี้นะครับผม รูดนะครับ รูดหลุด1วันนะครับ เจาะหลุด9แล้วนะครับผม หลุด9วันนะ สถิติเขาคือ68วันนะครับผม ทำให้พี่น้องได้ดูเป็นสถิตินะครับ เอาละครับสำหรับแนวทางมัดรวมฮานอยก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ